เดี๋ยวมาดูครับ จุดโทษครับจะเป็นทางด้านท่าข้ามพิทยาคมครับ เป็นทางด้านหมายเลข12ครับท่าข้ามพิทยาคมครับ กิติพัฒน์ครับสามเชียงหรือเปล่าครับ แล้วจังหวะนี้ มันต้องมีเราขาว ไม่ใช่ เรียบร้อยครับ โอ้โหยังไม่ชนะโอ้กลางสนามนี่เขาดีใจเหมือนชนะฮะ <laughs> ครับคนต่อไปครับคนแรกของหมอนทองบ้างครับ
อย่าไปยอมนะครับอย่าไปยอม ถ้าหมายเลข7ยิงเข้าเราต้องลั่นเลยนะฮะลั่นข้างล่างเลยนะครับ
คนแรกครับ เจ้านาวครับ แล้วนาวเฮ้ย โอ้โหเจ้านาวพลาดจุดโทษครับ โอ้โหครับเจ้านาวพลาดจุดโทษครับแต่อย่าเพิ่งดีใจครับ อย่าเพิ่งดีใจต้องดูคนต่อไปครับ ต้องดูคนต่อไปของหมอนทองครับ ว่าเขาจะยิงได้หรือเปล่าครับอย่าเพิ่งนะบอล ยังไม่จบนะครับมาดูกันไปครับดูไปยังไม่จบนะครับนาวลูก สุภโชติเรียบร้อยครับ โอ้ เป็นสุภโชติสืบประครับ คนต่อไปครับ โอ้โหครับ ดูครับว่าคนนี้จะเข้าหรือเปล่าครับเป็นทางด้าน เลข8แล้วครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยิงไปทางขวาแล้วครับ ไม่พลาดเหมือนกันครับ
ประตูที่หนึ่งให้กับท่าหมอนทองครับเจ้านูหมายเลข8
บังนุชยิงนะเมื่อกี้ฮะ ก็เข้าไปง่ายๆเลยครับสำหรับทางด้านบังนุชครับยิงดีนะเมื่อกี้นะครับ <coughs> ขออภัยเมื่อสักครู่ครับไปดื่มน้ำมานิดนึง แล้ว ThaKham โอ้โห ว่าวุฒินันท์ครับ เนี่ยวุฒินันท์ฉือดมครับ
ลูกกลมลูกกลม ของหมอนทองเดินมาครับเดินว่าเลยครับน้องป๊อก
ยอดคนดูตอนนี้ 13,000 ครับ อาครับบิ๊กป้อม เรียบร้อยครับ ไม่พลาดแน่นอนครับบิ๊กป้อมครับ ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับวิ่งมากด ตรงๆเลยครับลูกนี้ครับหายครับ
ตอนนี้ 3-2 ครับ 3-2 ครับผมไม่ใช่ลูกโทษนะครับคนที่4ของ หมายเลข11นันทชัดอุปแก้ว เจ้าป๊อกแล้วนะครับ ของหมอนทอง
เอาครับนันทชาติ แล้วอุ้ยเกือบไม่ได้ครับอุ้ย ผู้สาประตูนั้นไปถูกทางครับปัดไม่ออกครับควักไม่ออกครับ
4 ประตูต่อ 2ครับผม โอ้โห ลูกนี้หมอนทองถ้ายิงไม่เข้า แพ้เลยครับผมยิงเพื่อต่อลมหายใจครับหมอนทองหมายเลขครับ
เอาครับ
ขอเสียงให้เจ้าทามหน่อย
ต้องเข้าครับลูกนี้ครับ โอ้แล้วไม่เข้าครับจบเลยครับเจ้าทาม โอ้โหครับจบเลยครับ
ไม่มีครับไม่มี ฟุตบอลไทย
โอ้โหจบเลยครับ
ขอเสียงเอาเท้าหน่อย